คำกล่าวของคนรุ่นก่อนที่ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ อู่ข้าว อู่น้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปัจจุบันไม่เหลือภาพจำให้แก่คนรุ่นหลังได้เข้าใจอีกต่อไป แม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายต่างๆมาช่วยเกษตรกรแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ได้อย่างเป็นระบบตามที่ควรจะเป็น อาชีพเกษตรจึงมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆ เราจะร่วมกันปกป้องภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหาร และถือเป็นสมบัติของชาติได้อย่างไรพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลาง รับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน ไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัว ยิ่งจะผลักดันซ้ำเติมเข้าสู่สภาวะยิ่งทำกลับยิ่งจน ภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่ เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้ เราจะนำพาเกษตรกรค่อยๆออกจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร
ในส่วนของสภาเองนะครับผมอยากเล่าให้พี่น้องทุกคนฟังว่า เราไม่ใช่เป็นทุนเพื่อนไม่ใช่องค์กรเพื่อนนะครับ เราเองนี่เป็นองค์กรที่ถูกต้องและเป็นองค์กรเดียวที่ผมอยากพี่น้องทุกคนทุกคนว่า เป็นองค์กรเดียวที่อยู่เคียงข้างพี่น้องทุกคน
การขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ฉบับที่ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สภาเกษตรกรแห่งชาติ มีนโยบายให้สภาเกษตรกรจังหวัดผลักดันบูรณาการ การแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกร ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ เพื่อความมั่นคงยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรม ให้เป็นไปตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เกษตรกรเป็นพลังสำคัญในการผลักดันต่อการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม โดยกำหนดทิศทางไว้ สาม ทิศ สิบเอ็ด ทาง ทิศที่ หนึ่ง การสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร ประกอบด้วย ห้า ทาง คือ การพัฒนาศักยภาพการผลิต การถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรม การพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น การคุ้มครองสิทธิเกษตรกร และการพัฒนาบริหารกองทุนให้มีประสิทธิภาพ ทิศที่ สอง การพัฒนาเกษตรสีเขียว ประกอบด้วย สี่ ทาง คือ การพัฒนาและคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม การพัฒนาแหล่งน้ำและระบบชลประทาน การยกระดับการผลิตและการตลาด และการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างศักยภาพใหม่ทางการเกษตร ทิศที่ สาม การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลกประกอบด้วย สอง ทาง หนึ่ง การสร้างความเป็นธรรมและยกระดับราคาผลผลิต สอง การขยายโอกาสและเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายต่อเกษตรกร หนึ่ง เกษตรกรมีความเข้มแข็ง พร้อมสร้างโอกาสและรับมือกับการเปลี่ยนแปลง สอง เกษตรสีเขียวสร้างรายได้และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม